สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot นะคะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือท่านที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เปิดใจให้โอกาสช่อง Mormui Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทายดวงความรักนะคะของชาว 12 ราศีนะคะ ซึ่งคุณจะสามารถฟังทั้งลัคนาหรือราศีควบคู่กันไปได้นะคะ เป็นความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เราอาจจะฟังให้ตัวเอง อาจจะฟังให้แอบฟังให้แฟนเราคนรักเรา หรือ ฟังให้เพื่อนสนิทอะไรยังไงก็ได้เนาะนะคะ หรือถ้าถูกใจอะไรยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้สำหรับสมาชิกใหม่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ หรือถ้าท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนหมอมุ้ยนะคะ ก็ฝากในเรื่องของการกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอเคกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังสำหรับราศีของคุณกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกรกฎนะคะ ซึ่งจะเป็นท่านที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ คุณจะสามารถฟังควบคู่กันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นราศีกรกฎนะคะ หรือว่าลัคนากรกฎก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้ได้ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทายดวงความรักนะคะของ ท่านที่เกิด ราศีกรกฎนะคะ จะมีผลนะคะเดือนพฤศจิกายน 2567 โอเค เดี๋ยวหมอมุ้ยขออนุญาตเลือกไพ่ก่อนนะ ชาวกรกฎ นะคะ ความรักของคุณนะคะที่ผ่านเข้ามา ในชีวิตนะคะเป็นรักที่เหมือนกับ ถูกปิดบังถูกแอบซ่อนถูกซ่อนเร้นหรือหลายๆท่าน ไม่มีความรัก ทำไมเป็นอย่างนั้น หลายๆท่านนะคะโสดมาแบบว่าโสดมาเนิ่นนานโสดมายาวนานโสดแบบว่าพักใหญ่ๆนะคะถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะคะมีคนเข้ามาแต่เป็นในลักษณะของการที่ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้คบกันจริงจังนะคะเวลาที่มีความรักหรือมีคนที่เข้ามาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจทีไรนะคะบทสรุปสุดท้ายนะคะก็ เจอแต่ความเจ็บปวดใจความผิดหวังทุกทีเลยนะคะที่ผ่านมานะคะของชาวกรกฎหลายๆคนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ move on กับความรู้สึกแย่ๆความรู้สึก อึดอัดความรู้สึกเศร้าหมองได้นะคะหลายๆคนเนี่ยต้องการที่ใครก็ได้เนี่ยเข้ามาเยียวยาจิตใจให้กับตัวเขาเนี่ยกลับมาสดใสอีกครั้งคุณมีมุมของคุณส่วนหนึ่งนะที่แบบคุณอาจจะรู้สึกไม่มีความสุขแต่หมอมุ้ยมองว่าตัวคุณเนี่ย มีมุมมุมหนึ่งที่แบบ คนเข้าถึงยาก เวลาที่จะมีความรักแต่ละทีเนี่ยคุณมีความกลัวอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงไม่กล้าจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกไปให้โลกได้รับรู้ลึกๆแล้วคุณมีความกลัวมีความไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยดูไม่ ดูดีไม่สวยไม่หล่อไม่โดดเด่นก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณเนี่ยมันเหมือนกับ บางคนพูดตรงๆนะมันเหมือนกับการไม่เชื่อมั่นในตัวเองหรือการดูถูกตัวเองด้วยซ้ำหรือคุณคิดว่าคนสำหรับคุณเนี่ยไม่มีใครมองหรอกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากที่จะให้ชาวกรกฎเนี่ยที่กำลังมีความรู้สึกแบบเนี้ย เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ มันไม่มีใครที่จะแย่ไปซะทุกๆเรื่องในชีวิตดังนั้นนะคะคุณก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเจอแต่อะไรที่แย่ๆเจออะไรที่แบบมันไม่สบายใจ นะคะคุณไม่ move on จากสิ่งที่มันทนทุกข์ทรมานได้จริงๆสักทีจึงทำให้ตอนนี้ต่อให้มีความรัก ใหม่อีกกี่ครั้งเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยเขาก็เดินจากคุณไปเหมือนแบบ เดิมๆเป็นเหตุการณ์เดิมๆที่เคยเกิดขึ้น บางทีบางครั้งคุณก็มาเฝ้ามาถามกับตัวเองนะว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่มีอะไรที่ดีพอสำหรับเขาไม่มีค่าสำหรับคนเหล่านั้นหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่ไพ่ขึ้นนะหมอมุ้ยมองว่าอยากที่จะให้คุณเนี่ย ปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อนว่าฉันก็มีดี ให้ใส่ความมั่นใจ แล้วพยายามแบบว่าแต่งตัวแบบอีกลุคหนึ่งเลยอะอะไรที่แบบเก่าๆเดิมๆเนี่ยให้สลัดทิ้งไป แล้วแบบปรับเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่ๆให้มันดูสดใสมากกว่าเดิมอะค่ะเนาะลองปรับเปลี่ยนดูนะเชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้น นะคะ คนโสดนะถ้าหลังจากที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะแล้วก็เลิกคิดถึงความทุกข์ที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้เป็นบทเรียนว่าเราแบบว่า จะพัฒนาตัวเองจะปรับปรุงตัวเองให้แบบดูดีน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเชื่อว่าหลังจากเนี้ยถ้าคุณเดินหน้าเนี่ยไปจีบใคร นะคะใส่พลังของความมั่นใจแล้วการแต่งตัวที่ทันสมัยขึ้นเนี่ย เชื่อสิ ว่าคุณเนี่ยจะได้มีความรักนับจากนี้ไม่เกิน 3-60 วันจะเจอคนที่ถูกใจแล้วเผลอๆเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยซ้ำ คนที่คุณกำลังจะถูกใจนะคะคนโสดหรือคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเฮ้ยเจอกันครั้งแรกเนี่ยคุณไม่ได้ถูกใจอะไรเลยนะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าหมั่นไส้ด้วยซ้ำพูดเยอะพูดมากพูดแบบมั่นใจทำตัวเองเหมือนผู้รู้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดในใจโอ๊ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ขี้คุยขี้โม้ขี้โวจังเลยอะไรเงี้ยแต่รู้ไหมว่าสรุปแล้วเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยคุณเนี่ยจะตกหลุมรักคนลักษณะแบบนี้หรือภายในเร็ววันนี้อาจจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นอะไรที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะลองใหม่เนาะ พยายามพาตัวเองเนี่ยไปเข้าสังคมใหม่ๆนะคะเจออะไรใหม่ๆแล้วจะทำให้คนโสดเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นอีกครั้งเนาะดึงตัวเองนะคะออกจากอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ safe zone เดิมๆที่คุณคิดว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นะคะเดินหน้าเข้าสังคมใหม่หรือแบบ เข้ากลุ่มอะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกสนใจพยายามไปมีตัวตนในกลุ่มใหม่ๆนะคะสร้างศักยภาพในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของการแต่งตัวหรือดูอะไรที่มันเป็นแฟชั่นทันสมัยเชื่อว่าอย่างที่บอกเมื่อข้างต้นไม่เกิน 3-60 วันคุณจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะคนโสดนะคะความรักครั้งนี้อาจจะมาแบบว่ารวดเร็วสายฟ้าฟาดแต่เป็นอะไรที่รู้สึกว่าลองปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วอุ๊ยมันใช่มันดีมัน happy มันมีความสุข ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของ ชาวพลังงานของคนโสดนะ ถือว่าโอเคค่ะจากที่อะไรที่มันเจ็บช้ำน้ำใจอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่มีความสุข พยายามแบบตัดทิ้งให้ได้นะคะคนโสดนะ แต่สำหรับคนมีคู่เนี่ยเร็วๆวันนี้มันเป็นในลักษณะของการที่ การแสดงความรักให้กัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนิ่งเฉย นะคะ คุณรู้สึกว่าบางทีบางครั้งคุณคิดอะไรคุณรู้สึกอะไรยังไงเนี่ย คุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันดีที่สุดนะคะ แต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยทำไมเขาไม่ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำไมเขา ไม่โอนอ่อนหรือแบบคล้อยตามคุณเลยนะคะ บางทีบางครั้งความนิ่งความเงียบของเขาเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากเดินออกไปจากชีวิตเขา คุณพยายามทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะแต่มันเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าเขาไม่รักคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรักคุณนะคะ ต่อให้คุณเดินจากเขาไปอีกกี่ทีกี่ครั้ง หรือว่าจะมีการเลิกลาจากกันอีกต่ออีกเป็น10เป็นร้อยเป็นพันครั้งชาวราศีกรกฎก็เชื่อว่าดวงของคุณทั้งคู่ยังไม่ขาดจากกัน นะคะ สายใยของความผูกพันความรักพลังงานที่มีให้กันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง แต่มันเป็นอารมณ์ที่คุณตัดใจไม่ได้ตัดเขาไม่ขาด ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะ เป็นที่เขาด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าบุคคลรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ บอกเลยว่าเขาก็ไม่อยากให้คุณเลิกรา ดังนั้นความรักของชาวราศีกรกฎใครที่คิดที่จะคบกันจริงจังคบกันเปิดเผยให้รีบทำอย่าปล่อยให้ความน้อยอกน้อยใจของคนทั้งคู่เนี่ยเข้ามาเป็นปัญหาทำให้ต้องเลิกลาบอกเลยว่าถ้ามีการปล่อยมือกันเมื่อไหร่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาจ้องเสียบทันทีค่ะเพราะว่าทั้งตัวคุณและคนรักของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ลักษณะที่มีเสน่ห์คนละแบบนะคะสำหรับคุณเนี่ยก็มีคนอื่นเนี่ยคิดที่จะเข้ามาในชีวิตนะ บุคลิกคุณเหมือนแบบ friendly คุยได้ง่ายๆกับทุกคนอะไรก็ได้ง่ายๆไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากนะคะดังนั้นใครเห็นก็ถ้ารู้ว่าคุณโสดเมื่อไหร่บอกเลยว่าหัวกระไดแห้งไม่แห้งแน่นอนแล้วก็แห้งไม่นานนะคะส่วนคนรักของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่า ใครเห็นก็ชอบเพราะว่าเนื่องด้วยแบบเขาเป็นคนที่มีความจริงจังมีความจริงใจเป็นคนไม่เหลาะแหละไม่ละหลวมใครเห็นก็อยากจะฝากชีวิตไว้ดังนั้นจับมือกันให้แน่นพอนะคะแล้วก็อย่าปล่อยมือกันอีกเรื่องที่มันรู้สึกว่านอยอยู่ในใจอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆอ่ะเลิกทำแล้วกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะหมอหมูอยากที่จะให้เป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าไม่อยากที่จะให้มีใครเข้ามาคั่นกลางระหว่างคุณทั้งคู่ นะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ นะคะให้โอกาสกันและกันแล้วเชื่อว่าคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่น่าอิจฉามากที่สุดอีกคู่หนึ่ง ใช่แล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยนะยังไม่ได้แต่งก็รีบแต่งหรือถ้ายังไม่ได้เปิดตัวให้รีบเปิดตัวพยายามทำอะไรที่มันชัดเจนให้คน รอบด้านให้คนด้านนอกให้คนในสังคมที่คุณอยู่เนี่ยให้เขาเห็นว่าคุณและแฟนของคุณเนี่ยเป็นคู่รักกันคบกันแล้วนะเปิดตัวคบกันแล้วนะบอกเลยว่าถ้าคุณทำแบบนี้จะไม่มีใครกล้าเข้ามาแทรกแซงเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะมีคนจ้องเข้ามาเป็นมือที่3อยู่นะคะ แล้วหลังจากนี้หรือภายในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎคุณกับคนรักมีโอกาสถ้าใครคิดที่จะแต่งงานมั่นหมายค่อนข้างที่จะเป็นฤกษ์ที่ดีหรือคิดที่จะจดทะเบียนสมรสย้ายเข้าไปอยู่ในครอบครัวถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีเป็นฤกษ์ที่ ร่ำรวยฤกษ์เศรษฐีจะได้ลูกดีลูกที่เป็น เขาเรียกว่าเทวดามาเกิด นะคะแต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ได้วางแผนเกี่ยวกับการมีบุตรเนาะถ้าคิดที่จะริเริ่มทำอะไรร่วมกันนะคะเชื่อว่าฟ้าเปิดทางเทวดาเปิดทางจะทำให้ พลังงานของคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมเข้ากันได้ดีแล้วก็จะสร้างความร่ำรวยเห็นไหมพลังสถิตนะคะถ้าคุณเป็นหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยจะสร้างเงินทองสร้างความร่ำรวยทำมาค้าขายอะไรก็คล่องนะคะตัดอารมณ์นอยออกไปแล้วใช้เหตุและผลในหลักของการดำเนินชีวิตคู่นะชาวราศีกรกฎไม่น่าห่วงเลยห่วงแค่อารมณ์นอยแล้วก็อะไรที่เป็นปมในอดีตอะไรที่เคยโดนกดขี่ทางเพศคนชาวราศีกรกฎอาจจะมีบางท่านบางรายในอดีตที่โดน กดขี่ทางเพศก็มีแต่ว่าเรารู้ในใจไม่ต้องไปพูดบอกใคร อยากที่จะให้คุณดึงปมนั้นหลุดออกให้ได้แล้วจะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยมีความสุข อย่าเอาปมในอดีตของตัวเองมาเป็นปัญหาที่จะต้องไม่กล้าเปิดรักใครอีกนะคะเพราะว่าคนที่ เขารอที่จะรักคุณนะมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะแก้ปมในใจตัวเองให้ได้แล้วเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีความสุขความสุขรอคุณอยู่ตรงหน้าค่ะนะคะก็ขอจบคำทำนายแค่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะขอให้มีความสุขกันในทุกๆท่านนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หมอมุ้ยด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคลิปหน้านะคะหมอมุ้ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ